ตัวตัดนะครับของท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกจำปี45นะ ระหว่างเนื้อทองแดงกับเนื้อตะกั่วตัวตัดไม่เหมือนกันนะถ้าเนื้อตะกั่วตัวตัดเหมือนทองแดงเก๊เลยนะครับเก๊เลย สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับก็มาดูพระกับเซียนไทบ้านกันเช่นเคยนะก็พอดีนะครับวันนี้มีโอกาสได้เช่าพระทั้งหมด3เหรียญนะจะมีหลวงพ่อแดงนะครับคลุกเข่า ปี17นะครับแล้วก็ได้ท้าวเวสมา2เหรียญจะเป็นเนื้อทองแดงเหรียญสั้นนะครับกับเนื้อตะกั่วนะ ก็ ประจวบเหมาะกับมี FC นะครับได้เข้ามาดูคลิปท้าวเวสนะวันนี้ผมจะพูดเรื่องท้าวเวสอย่างเดียวก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพ่อแดงยกไปคลิปหน้านะครับ นะมี FC หลายท่านนะครับ อยากจะให้ผมทำคลิป นะ เทียบตัวตัดของเนื้อทองแดงกับเนื้อตะกั่วให้ดูหน่อยนะครับ ว่ามันจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะเพราะว่า ดูคลิปผมแล้วนะเนื้อตะกั่วมันจะเป็นอีกคลิปทองแดงจะเป็นอีกคลิปอยากจะให้ทำรวมกันนะวันนี้จัดให้นะครับได้มาทั้งหมด2เหรียญนะจัดให้นะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ตัวตัดเนื้อทองแดงกับเนื้อตะกั่วไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเพื่อนๆจำไว้เลยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้นะก่อนอื่นนะครับ มาดูรายละเอียดกันก่อนนะสำหรับใครมีนะครับ พระเครื่องท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพระเครื่องรุ่นอื่นนะครับอยากจะให้เซียนไทบ้านเช่าหาบูชาหรือช่วยดูให้นะครับก็ติดต่อในช่องทางติดต่อที่หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line นะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับตามนี้เลยตามหน้า เฟซตามหน้าจอนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความแท้กันก่อนว่าเขาดูกันยังไงนะครับอันนี้เหรียญทองแดงเหรียญตะกั่วนะครับนะความแท้นะครับจริงๆแล้วก็ปัจจุบันนะครับดูไม่ยากแต่ ก็ไม่ง่ายต้องบอกอย่างนี้ของเก๊เลียนแบบพัฒนามากๆแล้วนะครับใกล้เคียงนะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินของเราด้วยนะครับว่าเราจะมีชั่วโมงบินที่มากแค่ไหนที่จะแยกแยะได้ทันทีทันใดนะครับสำหรับคนที่ ศึกษาใหม่ๆนะครับยังไม่แม่นนะผมแนะนำให้เช่ากับคนที่มีความรู้เท่านั้นก่อนนะครับเอาไปศึกษาให้เป็นก่อนนะดูเป็นท่านค่อยขายออกนะครับตอนขายออกอาจจะขาดทุนบ้างนะเพราะว่าเวลาขายคืนเขาจะหักเปอร์เซ็นต์นะเขาจะหักเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรครับขายคืนขาดทุนแต่สิ่งที่ได้กำไรก็คือเราได้ความรู้นะครับเราสามารถเอาความรู้นั้นไปดูต่อยอดได้ ตลอดชีวิตนะครับอ่ะ ดูกันเลยนี่นะครับก่อนอื่นนะก่อนอื่น ถ้าเจอเหรียญ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกจำปี45ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ นะทองแดงหรือตะกั่วนะครับสิ่งแรกที่ดูเหมือนกันนะครับยกเว้นตัวตัดนะ ดูใบหน้าพระนะครับดูใบหน้าพระ จำใบหน้าให้แม่นๆนะจำใบหน้าให้แม่นๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องนะครับ นี่ จำใบหน้าแม่นๆนะจำใบหน้าแม่นๆนี่ใบหน้าต้องเป็นแบบนี้ เนี่ยครับจดจำเค้าโครงใบหน้าไว้นะ ไม่ว่าจะนะครับเหรียญเนื้อตะกั่วหรือเนื้อทองแดงเค้าโครงใบหน้าเขาจะเหมือนกันนะ เนี่ยฟันติดประมาณเนี้ยนะครับดวงตากลมมนเล็กนะ เส้นคอติดนะครับเนื้อทองแดงนะ ส่วนตะกั่วนะครับเหรียญนี้เขาใช้สึกมานะใช้สึกมา แต่ ก็ยังเป็นพระแท้ดูง่ายอยู่ นะก็ในเมื่อเรา ไม่เห็นจมูกนะครับเพราะบี้ไปแต่ว่าเค้าโครงหน้าเขาอะ จำไว้นะครับจะเหมือนกันเลยเนี่ย ตาเล็กๆนะครับกลมๆมนๆแบบนี้มีเส้นคอนะครับ เพื่อนๆจำภาพนี้ไว้นะแล้วก็เพื่อนๆก็มาดู นี่เห็นไหมเค้าโครงใบหน้าเขาจะเหมือนกันนะครับ นี่จำหน้าได้ก็ดูแท้ได้นะครับ อย่างอื่นก็ดูความคมนะครับความตึงผิวเนี่ยรายละเอียด เนี่ยต้องคมๆแบบนี้นะความคมเนี่ย ติดคมชัดนะครับ เส้นสายรายละเอียดติดคมชัด ผิวตึงๆเนี่ยผิวตึงๆเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูผิวนะอันนี้ผิวลุ้งเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ ตึงๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ผิวตึงๆแบบนี้เลยอันไหนที่ไม่ผ่านการใช้มันก็จะมีประกายม่วงนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมเนี่ยมีผิวลุ้งเลยเพราะว่า เป็นพระที่เขาเก็บไว้ดีนะครับไม่ผ่านการใช้นะนี่ นะครับตึงๆคมๆแบบนี้ขอบตั้งๆขอบต้องตั้งนะเพื่อนๆเนี่ยขอบพวกนี้ต้องตั้ง นะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้จะมีร่องนะครับเนี่ยเห็นไหม มีร่องระหว่างหูเหรียญกับขอบเหรียญนะ จดจำไว้นะครับ เนี่ยก็เหมือนกันนะครับดูความคมเนี่ยรายละเอียด อันนี้จะเป็นสึกนะครับนะ แต่เส้นสายรายละเอียดเขาก็จะติดคมชัด นี่ติดคมชัดเหมือนกันเลยเนี่ยเส้นตรงนี้เพื่อนๆจำไว้นะเนี่ย มันจะคมมากนะครับข้างๆกระบองนะ แล้วก็มาดูเหรียญนี้นี่เห็นไหม เหมือนกันนะครับ พระแท้ส่วนที่ลึกอ่ะมันจะไม่สึกนะครับเพราะว่าเวลาอะไรมาโดนผิวมันจะโดนส่วนบนก่อนนะ ส่วนที่ลึกที่สุดมันจะไม่โดนมันก็ยังจะเห็นเนี่ย เห็นไหมคมชัดคมชัดนะครับผิวตึง ส่วนเนื้อตะกั่วนะอันไหนที่นะครับผิวที่ไม่โดน สัมผัสไม่ผ่านการใช้เนี่ยมันก็จะเป็นประกายประหลอดแบบนี้เนี่ย วิ้งวิ้งแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ประหลอดวิ่งในผิวเลยนี่ประหลอดวิ่งในผิวนะครับ นี่ ผิวตึงๆเนี่ยอันนี้ก็จะมีลุงให้เห็นด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าเขาเก็บดีนะเพื่อนๆเก็บดีเก็บไม่โดนอากาศนะเป็นเวลานาน นี่ เห็นไหมครับ นี่ จริงๆเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆผมจะบอกเลยว่าจริงๆเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะแต่ทำไมถึงสึกรู้ไหมครับ เพราะ เนื้อตะกั่วเนี่ยเขามีความนิ่ม เวลามีอะไรมาโดนหรือวางไว้ทับๆกันนะครับหรือมีอะไรมากดเนี่ย มัน จะโดนส่วนที่นูนที่สุดก่อนเนี่ยเห็นไหม มันก็เลยทำให้ พระนะครับเนื้อสึกหลอไปเนี่ยเห็นไหม จริงๆอ่ะเหรียญนี้คือไม่ผ่านการใช้และอีกประการหนึ่งนะครับเหรียญนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนื้อตะกั่วนะครับเขาจะไม่เจาะรูนะ รูเนี่ยเขาจะเอาไว้ต่อโค้ด แต่เหรียญนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหรียญ อันนี้ความเข้าใจของผมเองนะครับน่าจะเป็นเหรียญต้นๆในการสร้างที่ ช่างแกะ ทดลองเจาะรูนะครับนะพอเจาะแล้วมันไม่สวยเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นต่อโค้ด แทนนะอันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่ว่าผมเห็นเจาะรูนะครับแต่ไม่น่าที่จะเจาะแล้วห้อยแขวนนะ แต่ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับถ้าเกิดเราดูแท้นะครับเรื่องรูตรงเนี้ย มันคือเกิดขึ้นภายหลังจากที่ สร้างแล้วนะนี่ครับมันก็เลย ไม่ได้มีผลต่อความแท้ของเหรียญ นะครับนี่ บางคนบอกเฮ้ยเจาะรูเก๊ๆไม่ใช่นะครับนะเป็นเหรียญแท้นะแต่เหรียญนี้เขาเจาะรูแค่นั้นเองนะครับด้านหลังเนี่ยดูตัวหนังสือคมๆเนี่ยผิวลุ้งเห็นเลย อันนี้ทองแดงนะเนี่ยตัวหนังสือคมๆนะครับ จริงๆผมจะไปไวๆนะจุดประสงค์ในคลิปนี้อ่ะ ผมจะมาเทียบตัวตัดแค่นั้นนะครับ นะส่วนทองแดงก็ดูรูเจาะเล็กๆนะครับเนี่ยปิ้นๆเล็กๆแบบนี้ นะ จริงๆมีห่วงนะครับแต่ผมถอดออกนะ อ่ะอันนี้ก็ติดคมๆนะครับ ตะกั่วผมฝากไว้นิดนึงนะครับเนี่ยผิวถ้าเกิดเจอผิวแบบนี้ครับ เนี่ย โอกาสที่จะ แท้นะครับประมาณ 80-90% แล้วนะครับเนี่ย ผิวแบบกระแสแบบนี้นะถ้าเกิดเราเห็นนะครับ นี่อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอ่ะเรามาดูจุดสำคัญ ใน ที่เราจะพูดในคลิปนี้กันดีกว่า ตัวตัดนะเพื่อนๆอ่ะตัวตัดนะครับนะ นี่มันต่างกันนะครับเหมือนที่ผมย้ำต้นคลิปนะ ทองแดงอ่ะทองแดงอันนี้หันฝั่งมาเดียวกันนะเดี๋ยวผมจะ ไปช้าหน่อยนะครับผมกลัว พระเขาอาจจะโดนเนื้อกันเดี๋ยวมันจะสึกนะ นี่ตัวตัดทองแดงนะครับอธิบายแบบนี้เลยอธิบายไปตามภาพเลยนะครับเพื่อนๆ ดูตามแล้วก็นึกตามนะครับ ใบตัดของเนื้อทองแดงนะเพื่อนๆนี่ใบตัดจะกินแบบนี้ กินมา ประมาณเกือบขาด นะครับแล้วก็จะฉีกขาดนะเกือบขาดแล้วก็จะฉีกขาด แบบนี้ เห็นไหมนี่ อ่ะกินมา เกือบขาดละกินมาประมาณ 70-80% แล้วก็ฉีกขาดอันนี้คือทองแดงนะเพื่อนๆแต่ถ้าตะกั่วนะ ใบตัดจะกินลงมาแล้วขาดเลยนะครับ ตะกั่วจะไม่มีฉีกแบบนี้นะ ถามว่ามี เหรียญที่มีไหมมีแต่จะมีนิดเดียว เนี่ยจะมีนิดเดียวสัก นิดเดียวจริงๆนะครับเนี่ย นิดเดียวจริงๆ นะทองแดงเขาจะเนี่ยบางเหรียญก็จะ ฉีกขาดตรงกลาง ลงมานะครับเนี่ยเห็นไหม บางเหรียญก็จะเกือบขาดแล้วก็ขาดแต่จะเห็นรอยฉีกขาดชัดเจน และรอยฟันที่กิน เนื้อทองแดงเนี่ยฟันตัดเขาจะเล็กๆนะครับชัดเจนแล้วก็จะมีรอยฉีกขาดเสมอนะต้องบอกว่ามีรอยฉีกขาดเสมอนะสำหรับเนื้อทองแดงแต่สำหรับเนื้อตะกั่วเรานะเพื่อนๆนี่ เขาจะกินลงมาแล้วขาดเลยนะมันจะไม่มีฉีกขาดนะ นี่เห็นไหมมันจะขาดเลยถ้ามีก็มีนิดเดียวจริงๆนะนิดเดียวจริงๆนะ เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อธิบายง่ายมากเลยเพื่อนๆมันเป็น หลักวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับเพราะว่าทองแดงเนื้อเขาแข็งไง เนื้อเขาแข็งเวลาใบตัดกินลงมาครับมันจะฉีกขาดเสมอนะเพราะว่าเนื้อเขาจะแข็ง แต่เนื้อตะกั่วนะเพื่อนๆเขาตัดลงมาเน่ะเนื้อมันนิ่มนะมันก็เลยขาดเลยนะครับขาดเลยนะไม่มีการฉีกขาดแบบนี้นะมันขาดเลยสุดเลยขาดเลยสุดเลยขาดเลย นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปเจอเนื้อตะกั่วที่มันตัดและฉีกขาดแบบทองแดงนะครับ พึงระลึกไว้เสมอว่าเหรียญนั้นอาจจะเป็นเหรียญ ตะกั่วเก๊ที่ถอดพิมพ์มาจากเหรียญทองแดงนะเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ ตะกั่วต้องตัดขาดเลย ทองแดงจึงจะตัดฉีกนะนี่ ตัดฉีกตัดฉีกเห็นไหมเนี่ย ตะกั่วนะขาดเลยเนี่ยขาดเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยฉีกเลยนะ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ ไปช้าๆนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ นี่เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับเนื้อทองแดงนะเขาจะขาดเนี่ยตัดฉีกนะตัดลงมาเกือบขาดเนี่ยประมาณเกินครึ่งนึงเขาก็จะฉีกขาดนะแต่ตะกั่วก็เหมือนกันนะเพื่อนๆเหมือนกับฝั่งนั้นเลยตัดขาดเลยเนี่ยขาดเลยเห็นไหม นี่ตัดขาดเลยมันจะไม่มีฉีกนะไม่มีฉีก เนี่ยครับคือความแตกต่างของใบตัด นะระหว่างเนื้อตะกั่วกับเนื้อทองแดงนะเพื่อนๆนะ นี่ นะคลิปนี้ก็ เป็นการตอบคำถามของ FC นะครับที่ถามเข้ามานะถามเข้ามา ในคลิปนี้ผมก็ให้คำตอบแล้วนะครับว่า สรุปก็คือตัวตัด นะครับของท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกจำปี45นะ ระหว่างเนื้อทองแดงกับเนื้อตะกั่วตัวตัดไม่เหมือนกันนะถ้าเนื้อตะกั่วตัวตัดเหมือนทองแดงเก๊เลยนะครับเก๊เลย นะ ฝากไว้นะครับ ใครมียินดีรับเช่านะปัจจุบันเนี่ยราคาก็ ร่วงนะครับต้องบอกว่าร่วงนะหย่อนเยอะนะครับน่าเก็บนะสำหรับคนที่อยากจะเก็บนะตอนนี้น่าเก็บแต่สำหรับคนที่ไม่แน่ใจราคาในอนาคตนะครับอาจจะลงก็ได้นะผมก็ไม่ได้การันตีนะอยากจะปล่อยก็ยินดีรับเช่านะครับในราคาท้องตลาดนะติดต่อผมมาได้เลยนะครับฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ